สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญเก๊ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นของแท้นะครับ ตั้งแต่ฝากล่องกล่องแล้วก็เหรียญนะครับ ฝั่งขวามือนะครับจะเป็นของเก๊นะครับ ฝากล่องกล่องแล้วก็เหรียญเนี่ยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ อันนี้เราจะดูที่กล่องก่อนนะครับ แต่หลักๆก็อยากจะให้ดูที่เหรียญนะครับเพราะว่า บางที มีการสอดไส้นะครับเอา กล่องแท้แต่ว่าด้านในเป็นเหรียญเก๊นะครับอันนี้ก็เห็นมานะครับ แต่ว่าดูที่กล่องก่อนก็ จะได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งครับ มาดูกันเลยนะครับว่า ฝากล่องแท้เป็นยังไงครับ ฝากล่องแท้นะครับซ้ายมือนี่นะครับ กระหนก ตรงนี้เขาจะเต็มนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเกินเหมือนของเก๊นะครับของเก๊จะมีแหว่งแล้วก็เว้าเข้าไปแบบนี้นะครับส่วนของแท้นะครับ ปลายกระหนกตรงนี้ครับ จะ เป็นเส้นตรงลงมานะครับส่วนของเก๊จะ งองุ้มเข้านิดนึงนะครับ แต่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าของแท้ข้างบน ตรงปลายกระหนก ด้านนี้นะครับจะงุ้มเข้าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าด้านล่างฝั่งสองฝั่งนี้ครับจะเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้อย่าสับสนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะดูที่ ฟองน้ำแล้วก็กำมะหยี่ แล้วก็ตัวกล่องนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบเหรียญออกก่อนนะครับ อันนี้คือฟองน้ำของแท้นะครับฟองน้ำของแท้ เขาจะตัดออกมา พอดีกับเหรียญเลยครับแล้วก็ตัดอย่างประณีตนะครับ อันนี้ของแท้นะครับส่วน ด้านในสุดของฟองน้ำนะครับ ในกล่องนะครับจะมีตัว ภาษาอังกฤษนะครับตัว P กับตัว M นะครับ อันนี้มีทุกกล่องนะครับที่เป็นของแท้นะครับ ออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ อ่ามีอยู่ ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าบางทีเขาอาจจะ สับ แล้วก็อาจจะมีข้างบนก็ได้นะครับอันนี้สามารถสลับกันได้นะครับแต่ขอให้มีนะครับ ส่วน ฟองน้ำกำมะหยี่ของเก๊นะครับตรง นี้นะครับจะมีรอยเฉือน เหมือนกับว่า เตรียมเอาหูห่วง เหน็บไปนะครับเหน็บเหน็บเข้าไปในในกำมะหยี่นี่นะครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้จะไม่มี รูแล้วก็หูห่วงนะครับอันนี้เขาทำมาผิดนะครับ ส่วนการตัด การตัดฟองน้ำนี่นะครับ จะ ไม่เข้ารูปเหมือนกับของแท้นะครับจะเป็น งานที่ไม่ประณีตนะครับ ด้านในสุดนะครับ เก๊รูปแบบนี้ก็ กำมะหยี่เป็นสีดำนะครับส่วน มีเก๊รูปแบบอื่นที่กำมะหยี่เป็นสี ออกไข่นะครับ ด้านในจะไม่มีภาษาอังกฤษตัวคำว่า พี เอ็ม นะครับ กลับมาที่ตัวเหรียญนะครับ ซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นเหรียญแท้นะครับ ขวามือจะเป็นเหรียญเก๊นะครับ อันดับแรกนะครับที่ อยากจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า แท้เก๊ดูยังไงครับให้เราหันมาที่ ขอบเหรียญนะครับมาดูกันนะครับว่า มีความแตกต่างยังไงนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเหรียญแท้นะครับ อันนี้คือเหรียญแท้นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเหรียญเก๊นะครับ ขอบขยักของของแท้นะครับจะเป็นรอยเฉือนลึกลงไปนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใบเสมานะครับ ตัวตัด เขาจะตัดตามร่องนี้เลยนะครับ ตัวตัดเหรียญจะเฉือนเฉือนตรงนี้ออกไปนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ส่วนขวามือนะครับของเก๊นะครับตัวตัด เขาจะไม่เฉือนนะครับ ก็เลยทำให้ขอบตรงนี้เรียบนะครับ เก๊ตอนนี้เห็นมาสี่รูปแบบแล้วนะครับมีทั้งยันขาดแล้วก็ยันเต็มนะครับแต่ว่า ทั้งสี่รูปแบบนั้นนะครับ ขอบตัดยังเรียบแบบนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัวคือ การเอาเหรียญเก๊ที่มีขอบตัดเรียบแบบนี้ครับไปเลื่อย เลื่อยให้ ตรงนี้เว้าเข้าไปนะครับ ถึงยังไงก็ดูออกอยู่ดีนะครับว่าเป็นรอยเลื่อยนะครับจะไม่เหมือนของแท้นะครับส่วนของแท้นะครับ ตรงร่องขอบขยักนี้ครับ จะเป็นรอยเฉือนของ ของตัวตัดนะครับเป็นเป็นอ่าถ้าเราส่องเข้าไปนะครับจะเป็นรอยฟันนะครับ ส่วนรอยเลื่อย ส่วน รอยเลื่อยนะครับก็จะกินเข้าไปในเนื้อเหรียญนะครับอันนี้เราสังเกตได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับให้ดูที่ลักษณะของเหรียญแท้ทั่วไปนะครับ รอยจุดตำหนิในบล็อกที่โดดเด่นหรือว่าบล็อกนิยมครับอย่างเช่น บล็อกสายฝนหรือว่า บล็อกหูบอลวอซ้อนประมาณนี้นะครับ ก็มีหลาย รูปแบบนะครับที่เคยลงในคลิปไว้นะครับให้ให้เพื่อนๆไปเปิดดูด้วยนะครับถ้าเกิด อยากจะดูบล็อกนิยมนะครับ ส่วน ของเก๊นะครับทั้งสี่รูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญแท้วางก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยก เหรียญเก๊ขึ้นมาก่อนอันนี้เหรียญเก๊นะครับ รูปแบบที่ผมถืออยู่นะครับ จะแตกต่างจากรูปแบบที่เคยเห็นใน Facebook หรือว่า ตามกลุ่มนะครับว่าเขาจะมี รูปแบบที่เคยพบเจอนะครับเขาจะมีรอยขีดอยู่ แถวๆนี้นะครับเป็นเส้นยาวออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ รอยขีดอยู่แถว พื้นที่ของหูเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นรอยขีดอย่างนี้นะครับ ผมมีรูป อยู่ในคลิป ต่อไปนะครับประมาณสัก ความยาวประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับอันนั้นจะมีรูปแบบของ ด้านหลังของเหรียญเก๊ให้ดูนะครับ ส่วนเหรียญเก๊นะครับเดี๋ยวผมขอ ซูมกล้องนิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่ดูตรง ถ้าเราไม่ดูตรง ขอบตัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูตรงหน้าเหรียญก็ได้นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญจะใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ ถ้าเกิดเราเจอเหรียญเก๊ที่มี เหรียญที่มีรอยขีดอยู่ อยู่ตรงยันพุทธซ้อนตรงนี้นะครับเป็นเส้นยาวอย่างนี้ครับ ก็เป็นเหรียญเก๊นะครับ จะจะยาวประมาณนี้ครับถึงถึงถึงตัวนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงขอบนี้จะมีเส้น เส้นขีดประมาณ สองสาม เส้นนะครับ ตรงขอบข้างบนนี้นะครับ ส่วนใบหน้าของหลวงพ่อก็ดูได้นะครับดูดูจากดวงตาเส้นหน้าผากหรือว่าเส้นเส้นผมก็ได้นะครับแล้วก็ จุดที่ เก๊ยังทำไม่ได้ของรุ่นนี้นะครับ หรือว่าหลายรุ่นที่เคยเจอมานะครับตรงเส้นคอนี้ครับ เส้นคอสี่เส้นนี้ครับจะ ไม่ติดนะครับ ถอดถอดพิมพ์ออกมาไม่ติดนะครับ ดวงตาเหมือนกันครับอันนี้ของเก๊นะครับที่ผมถืออยู่นะครับดวงตาเหมือนกันนะครับก็จะ ดูเหมือน ลอยๆครับแววตานะครับ ส่วน เส้นหน้าผากแล้วก็เส้นผมก็จะตื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญแท้มาเทียบให้ดูนะครับ ซ้ายมือของผมจะเป็นเหรียญแท้นะครับ อ่าเหรียญเหรียญที่ถืออยู่นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับดูแววตาของหลวงพ่อนะครับเหมือนมีชีวิตนะครับ แล้วก็เส้นหน้าผากจะคมชัด รวมถึงเส้นผมด้วยนะครับจะคมชัดด้วยนะครับ ส่วนเส้นคอสี่เส้นนี้ครับก็จะติดชัดเจนนะครับมีมิติแล้วก็ มีความคมนะครับ สังเกตแววตาหลวงพ่อให้ดีๆนะครับ ดวงตาของหลวงพ่อนะครับ อันนี้ของแท้นะครับที่ผม เอาให้เพื่อนๆดูตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสลับมาที่ ของเก๊นะครับของเก๊จะสีออกโทนดำนิดนึงครับ ดวงตาของหลวงพ่อจะเหมือนเหม่อลอยนะครับ เส้นคอจะไม่ติดนะครับ อันนี้ของเก๊นะครับ เส้นหน้าผากก็จะตื้นแล้วก็ เส้นผมก็จะ ตื้นเหมือนกันนะครับ ส่วนโค้ดก็ เหมือนจะเป็นเส้น เล็กๆนะครับ สังเกตที่หางของเลขหกแล้วก็เลขเก้านะครับ เลขหกจะไม่เหมือนนะครับเลขเลขหกด้านบนนี้จะเหมือนจะกลมๆนะครับส่วนของแท้ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้เลขหกจะมีเหลี่ยมมิตินิดนึงนะครับ ถ้าเราหัน มองจากตรงนี้จะเห็นชัดกว่านะครับ ขอหาเหลี่ยมหาแสงแป๊บนึงครับ เหมือนจะกลมๆนะครับ เลขหกนะครับ อันนี้ของเก๊นะครับ ส่วนของแท้นะครับ ซ้ายมือของผมนะครับ ตรงเลขหกจะเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ถ้าใครจำโค้ดได้ก็ เป็นจุดที่ พิสูจน์ แท้เก๊ได้เลยนะครับ หลักๆก็จะอยากจะให้ดูที่ตัวตัด จะชัดเจนกว่านะครับ ดูที่ตัวตัดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับว่าฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ ขอบขยักจะ ลึกลงไปนะครับ ขวามือจะเป็นเหรียญเก๊ครับ ขอบขยักจะ เรียบเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาเข้ามาชมคลิปนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ก็ เราสามารถเช่าหาได้ กับคนที่ มีโปรไฟล์ที่ดีนะครับ ส่วนคนที่ ขายถูกหรือว่า มีโปรไฟล์ที่ลึกลับก็ ไม่แนะนำให้ไปเช่าด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะ ไม่ได้พระนะครับ อาจจะเสียเงินฟรีนะครับ ส่วน มีกลุ่มอายุวัฒนมงคลนะครับที่ว่า แอดมิน ทุกท่านเลยครับ น่ารักนะครับ แล้วก็สมาชิก ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ น่ารักกันทุกคนนะครับ คือ กลุ่มนี้ครับมี กลุ่มนี้ครับมี ความอบอุ่นนะครับในภายในกลุ่มนะครับ ก็ เหรียญที่เก๊ จะ แอดมินจะ ไม่ให้เข้าไปในระบบเลยนะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่า เหรียญที่เก๊แล้วมีความรู้แอดมินอาจจะปล่อยโพสต์เข้าไปนะครับเพื่อให้สมาชิกได้ศึกษากันนะครับ แต่ขอยืนยันนะครับว่ากลุ่มนี้คือคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มี ใครเช่าเหรียญเก๊จากกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ อาอาจจะมีคือหลังไมค์นะครับอันนั้นไม่แนะนำครับต้องผ่านโพสต์จากแอดมินนะครับว่า เป็นโพสต์ที่ขายได้นะครับ รับประกันนะครับกลุ่มนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ ถ้าใครเช่าหาก็ได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ราคา ไม่สูงนะครับก็ยังไม่สูงนะครับก็ อาจจะร้อยปลายๆหรือว่าพันต้นๆประมาณนี้นะครับ แต่อนาคตอาจจะ มีการเล่นหาที่ กว้างขึ้นนะครับก็อาจจะมีราคา ดีขึ้นนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข่าวสารใหม่ เกี่ยวกับ เหรียญเก๊หรือว่าบล็อกนิยมต่างๆนะครับผมก็จะทยอยลงไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ พบเจอแต่ ของแท้แล้วก็ของถูกใจนะครับ ครับสวัสดีครับ